คลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปที่ผมดองไว้ช่วง patch เก่าเพราะว่าผมไม่มีเวลาตัดคลิปเลยเพราะฉะนั้นเราจะไปกันแบบเร็วๆเลยเกมนี้ผมชนเลนกับหยานผมเนี่ยต้องรีบหาเงินในช่วงต้นเกมเพราะว่าไม่มีทางที่หยานจะสู้ผมได้ในช่วงต้นเกมแน่นอนแต่ทีมตรงข้ามเนี่ยไม่ยอมให้ผมเกิดง่ายๆแน่ๆหยานเนี่ยได้พา mage มาลุมผมแล้วผมก็รับคำทักทายของฝั่งตรงข้ามด้วยการแปะ ulti ใส่ในจังหวะนี้เนี่ยผมยิ้มหวานเลยเพราะผมรู้ว่าหยานเนี่ยไม่ได้มีของพอที่จะฆ่าผมได้และอีกนิดก็ไม่ใช่ตัวที่ชนะทางฟอร์เรนเลยแต่อย่างใดผมลำจนอีกนิดเนี่ยเสีย first blood ให้กับผมไปและหยานก็ได้ flicker หนีไปในจังหวะนี้กลายเป็นว่าผมเรียกได้สอง flick เลยคุ้มสุดๆและเมื่อผมกลับมาจากการเติมเลือดเนี่ยผมก็เห็นว่าทีมตรงข้ามเขามาเล่นลึกในป่าผมผมจะเข้าไปรับและได้ kill ซีเนียลมาแต่อีกนิดเนี่ยก็สามารถหนีไปได้ผมไม่ได้คิดอะไรมากกลับมาที่เลนกลางในระหว่างนั้นหยานเนี่ยเข้ามารับ creep กลางพอดีเลยทำให้ทีมผมที่มีอยู่เยอะตอนเนี้ยกดดันให้เขาหนีออกไปก่อนในจังหวะนี้เองหยานเนี่ยดันกด ulti ไปทำให้ผมรู้เลยว่าถ้าเจอหน้ากับผมในเลนเนี่ยเขาตายแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในระหว่างที่ผมกำลังฟาร์มของผมอยู่ดีๆเนี่ยหยานพยายามที่จะมาแย่งมังกรเล็กผมในจังหวะนี้เนี่ยทำให้ผมได้ปาดอกขู่เข้าไปหนึ่งทีแต่ดูเหมือนว่าเขาจะไม่ได้กลัวการขู่ของผมเลยหยานยังคงออกมาเคลียร์ creep ที่นอกป้อมอยู่และพยายามที่จะต่อเลือดผมอยู่ด้วยผมเนี่ยชอบในความประมาทของเขาผมจึงแปะดอกใส่หน้าเขาก่อนที่จะไล่ล้ำใส่เขาจนหนีไปไหนไม่ได้และตายไปในจังหวะนี้ ผมเนี่ยพยายามฟาร์มหาเงินต่อแต่หยานเนี่ยดันเอาหน้ามาแปะผมอีกแล้วผมจึงไล่ลำเพื่อส่งเขากลับบ่อไปอีกครั้งหนึ่งผมไม่รู้ว่าเขาลืมไปหรือเปล่านะครับว่าเขาเนี่ยเป็นตัว late game ถ้าต้นเกมเนี่ยเขามาตายให้ผมบ่อยๆแบบนี้เนี่ยอาจจะทำให้ไม่มีใครเอาผมอยู่ก็ได้นะผมได้เก็บป้อมมาให้เพื่อนหนึ่งป้อมก่อนที่จะมาดักในพุ่ม L เนี่ยเกือบชั่วโมงเลยอยู่ๆทีมตรงข้ามเนี่ยก็เปิดใส่ทีมผมตอนนี้เนี่ยผมพร้อมรับจบทุกอย่างให้ทีมเลยหลังจากรอมานานเนี่ยผมก็ได้ flicker เข้าไปเพื่อเก็บ mage และ carry ของศัตรูมาหลังจากเก็บศัตรูมาได้เนี่ยผมมั่นใจมากๆเลยว่าตอนนี้ผมเป็นบอส map ที่ไม่มีใครเอาผมลงแน่นอนผมเดินทำเลนปกติและได้เจอเทพเจ้า moonwalk มาหาผมไม่รอช้าผมลำใส่เทพเจ้าด้วย skill combo สี่ดอกแล้วก็เก็บเทพเจ้าไปในจังหวะนี้ขอบคุณ legendary ที่เทพเจ้ามอบให้เลยจังหวะนี้อยู่ดี moonwalk มาหากันเฉยเลยผมเดินมารอตีป้อมต่อแต่ผมก็เจอกับเทพเจ้าอีกแล้วผมก็เลยพุ่งเข้าไปเพื่อแปะ ulti ใส่เทพเจ้าและลำสี่ดอกใส่เทพเจ้าอีกครั้งหนึ่งแต่ครั้งนี้เนี่ยมีเซอร์ไพรส์เทพเจ้าเนี่ยไม่ได้มาคนเดียวเพราะว่ามีเพื่อนเนี่ยมาคอยซ้อนเทพเจ้าอยู่ผมมั่นใจมากว่าผมเนี่ยคือบอส map ผมจึงไล่ลำสวนไปเลยแต่โชคร้ายนิดหน่อยที่ตัวผมเนี่ยไหลไปหาอีกนิดที่ยืนอยู่ในป้อมและเลือดเต็มหลอดและอาจจะเป็นเพราะตัวผมเนี่ยเล่นลึกเกินไปทำให้เพื่อนมาซ้อนไม่ทันและก็โดนศัตรูเนี่ยลุมจนตายไปผมยังคงกลับมาที่เกิดเหตุอีกครั้งหนึ่งครั้งนี้เนี่ยยังเป็นหยานกับเทพเจ้ายืนอยู่ที่นี่เหมือนเดิมผมโฟกัสชัดเจนเลยว่าผมต้องลำเทพเจ้าผมได้แปะหยานและเข้าไปหาเทพเจ้าในป้อมผมยกเก็บดอกผิดฝั่งจนคิดว่าเทพเจ้าเนี่ยอาจจะหนีผมไปแล้วแต่ไม่เลยครับผมยังคงแปะป้อมและวิ่งไล่ไปลำเทพเจ้าต่อจนตายและผมเองก็เสียชีวิตไปในจังหวะนี้ด้วยแต่การตายของผมแค่คนเดียวเนี่ยทำให้ศัตรูตายไปถึงสามคนเรียกว่าคุ้มเกินคุ้มจริงๆทีมผมยังคงกดดันอยู่อย่างต่อเนื่องจนได้ barrack กลางของศัตรูมาทำให้ผมเนี่ยคิดว่าผมเล่นง่ายมากๆเลยในตอนนี้จู่ๆเนี่ยนาคอสเขาก็พุ่งเข้ามางัดแล้วก็หนีไปทำให้ทีมผมเนี่ยคิดว่าทีมตรงข้ามอยากจะสู้ด้วยผมเห็นอย่างนั้นผมไม่รอช้าผมใส่สุดเข้าไปฆ่าอีกนิดก่อนที่จะไหลไปเพื่อลำยอนตายในป้อมอีกทีนึงแต่เมื่อฆ่าได้เนี่ยผมดันติดอยู่ในป้อมศัตรูซะงั้นผมรอเลยว่าซีเนียลเนี่ยจะเข้ามาเมื่อไหร่เข้ามาผมเอาแน่ผมเนี่ยได้กลายเป็นผู้ประสบภัยแบบเต็มรูปแบบก่อนที่ซีเนียลจะกระโดดเข้ามาพร้อมกับหยานผมได้ลำสวนไปจนได้หยานมาแล้วก็รอให้ทีมกู้ภัยเนี่ยมารับผมออกไปจากตรงนี้ทีฝั่งตรงข้ามในตอนนี้เนี่ยเหลือแค่ซีเนียลเพียงคนเดียวเขาไม่มีทางกัน creep ที่กำลังไหลเข้ามาในป้อมได้แน่นอนผมเหลือบไปเห็นว่า creep เนี่ยเข้ามาในบ้านแล้วผมจึงเข้าไปและแปะ creep ลำซีเนียลต่อ ตอนนี้เนี่ยเลือดน้อยก็ไม่ใช่ปัญหาแล้วเพราะว่าผมต้องการที่จะจบเกมนี้ผมฆ่าซีเนียลมาได้แล้วก็มุ่งหน้าเข้าไปเพื่อตีป้อมศัตรูแล้วก็จบไปเกมนี้ก็กลายเป็นชัยชนะของผมอีกเช่นเคยแล้วคลิปนี้เนี่ยก็ยังไม่จบแค่นี้นะครับยังมีต่ออีกเพราะว่าผมดองไว้สองคลิปเลยทีเดียว ในเกมต่อมาเนี่ยผมต้องยืนชนเลนกับยีน่าแต่ผมเนี่ยไม่ค่อยจะเล่นกับยีน่าในช่วงต้นเกมเท่าไหร่เมื่อเคลียร์ creep ได้เนี่ยผมก็เดินเล่นไปเรื่อยของผมผมยังคงชอบปาดอกขู่ใส่ศัตรูอยู่เหมือนเดิม เมื่อผมมีเลเวลถึงสี่แล้วเนี่ยผมก็ได้เดินเข้ามาเพื่อที่จะหา fight ตรงกลางก่อนที่จะเห็นว่าเพื่อนเนี่ยถูกอเลสเตอร์จับผมไม่รอช้าผมจ่าย skill ทั้งหมดที่มีเพื่อเข้าไปรำถวายแหวนใส่อเลสเตอร์จนอเลสเตอร์เนี่ยตายไปผมออกมาจากระยะป้อมได้ผมก็รำใส่มาลอดต่อก่อนที่จะโดนบัตเตอร์ไฟเนี่ยเข้ามาเกาะที่หัวทำให้ผมเลยต้องหนีออกมาก่อนแต่ผมเนี่ยหนีไปไหนได้ไม่ไกลนักมาลอดก็กระโดดช็อกใส่ผมต่อเลยเมื่อผมกลับมาจากความตายได้เนี่ยผมก็เข้ามาเคลียร์ creep ที่เลนผมยีน่าเนี่ยดันเข้ามาเปิดใส่ผมซะงั้นผมเห็นแล้วผมก็ยิ้มหวานอีกแล้วในจังหวะนี้ผมรำใส่ยีน่าไม่หยุดไม่ว่าเขาจะหนียังไงเนี่ยผมก็ยังตามไปรำเขาอยู่จนยีน่าเนี่ยตายไปในจังหวะนี้ผมเนี่ยเคลียร์ creep ต่อก่อนที่จะไปหาที่ห้าวที่อื่นผมได้เดินมาดักพุ่มศัตรูโดยความห้าวของผมเองเมื่อเห็นหน้าบัตเตอร์ไฟผมก็เปิดใส่บัตเตอร์ไฟก่อนเลยบัตเตอร์ไฟเนี่ยได้กระโดดเกาะหัวผมทำให้ตำแหน่งของดอกเนี่ยคาดเคลื่อนแต่ห้าวได้ไม่นานเท่าไหร่ผมก็โดนศัตรูจับและโดนมาหลอกช็อกใส่อีกทีหนึ่งจนผมตายไปอีกแล้วโดยมาหลอกช็อกเหมือนเดิมเลยถึงผมจะตายเนี่ยแต่ศัตรูก็ยังชื่นชมผมอยู่ ผมได้กลับมาฟาร์มในเลนต่อ ระหว่างนั้นเองเนี่ยผมก็เห็นว่าไฮยาเตะทีมตรงข้ามเนี่ยโดนเพื่อนผมไล่มา ผมก็เลยเลือกที่จะเก็บงานให้เพื่อนในจังหวะนี้ เมื่อผมฆ่าไฮยาเตะได้เนี่ยผมก็เพิ่งเห็นว่า roam ทีมผมเนี่ยคืออาญาทั้งคำชมจากอีกฝ่าย ทั้งอาญาที่อยู่ทีมเดียวกันทำให้ผมเนี่ยรู้สึกว่าผมต้องห้าวให้ถึงที่สุดและห้าวอย่างมีชั้นเชิงด้วย ผมทำ wave ในเลนตัวเองเสร็จผมก็เดินมาหาที่ห้าวต่อทันที เพื่อนๆในทีมผมและศัตรูเนี่ยต่างจ่าย skill สวนกันไปสวนกันมาจนกระทั่งในจังหวะหนึ่งอเลสเตอร์เนี่ยดันมาล็อกตูเลนทีมผมและทีมตรงข้ามก็โถมใส่จนหมดผมที่ไม่ยอมให้เพื่อนตายและมีความห้าวเป็นทุนเดิมอยู่แล้วเนี่ยก็เลยกระโดดสวนเข้าไปทันทีเลยผมใช้ combo ลำสี่ดอกเพื่อเก็บบัตเตอร์ไฟมาก่อนที่จะไหลไปลำมาหลอดต่อและก็ดูชั้นเชิงว่าใครเนี่ยต้องการที่จะมาสู้กับผมอีกหรือเปล่าและ fight นี้เนี่ยก็จบไปด้วยการที่ตูเลนตายคนเดียวแต่ผมสามารถฆ่ามาได้ถึงสอง kill เลยผมในตอนนี้เนี่ยคิดว่าสถานการณ์ทุกอย่างเนี่ยมันได้จบลงแล้วแต่ยังครับอเลสเตอร์เนี่ยยังคงเดินเอาหน้ามาแย่พุ่มไม้โดยความห้าวขั้นสุดของผมเนี่ยผมไม่รอช้าผม flicker เข้าไปเพื่อไล่ลำใส่อเลสเตอร์แต่กระโดดอเลสเตอร์จับสวนมาและกระโดดไฮยาเตะเนี่ยลำใส่จนตายไปมันเลยกลายเป็นว่าผมเนี่ยโดนฝั่งตรงข้ามดับห้าวไปทันทีเลยพอทีมตรงข้ามฆ่าผมได้เนี่ยเขาก็ท้าทายผมตอนนี้เนี่ยเป้าหมายในการลำของผมก็กลายเป็นเอเลเตอร์ในจังหวะนั้นเองเอเลเตอร์เนี่ยได้เสียจับคนอื่นไปแล้วทำให้ผมเนี่ยเข้าไปไล่ลำใส่เอเลเตอร์ก่อนที่จะพยายามไหลไปที่ยีน่าแต่ผมเนี่ยปาดอกไม่โดนเลยทำให้ fight เนี่ยจบไปเท่านี้ผมเนี่ยเข้ามาฟาร์มเลนแล้วก็ดัน creep เข้าป้อมศัตรูตามปกติแต่จู่ๆเนี่ยไฮยาเตะก็วิ่งเข้ามา ผมพยายามที่จะขัดเขาแต่ขัดไม่ได้แต่เขาเนี่ยไม่ยอมหนีไป ผมเลยแปะ ulti และรำสวนเข้าไปจนตาย เมื่อไฮยาเตะตายแล้วเนี่ยผมก็กลับมาเพื่อที่จะฟาร์มต่อเพื่อเอาเลือดจากมังกรเล็กบัตเตอร์ไฟเนี่ยมาจากไหนไม่รู้กระโดดเกาะหัวผมผมจะต้อง flicker หนีออกมาและมาลอดก็ยังช็อปตามมาอีกทำให้รู้ว่าผมเนี่ยเป็นเป้าหมายใหญ่ของศัตรูในเกมนี้เลยหลังจากที่ผมหนีมาได้แล้วก็เติมเลือดเสร็จเนี่ยผมก็เห็นว่าหน้ามังกรเนี่ยมีการปะทะกันเกิดขึ้นผมเลยวิ่งเข้ามาซ้อนผมเจอกับบัตเตอร์ไฟที่กำลังเหมือนจะหาเหลี่ยมเข้าผมพุ่งเข้าไปหาเขาและแปะ ulti ลำจนเขาตายไปแบบไม่ได้ดิ้นเลยทีเดียวฝั่งตรงข้ามเนี่ยตายกันจนหมดส่วนทีมผมเนี่ยเหลือผมกับอาญาอยู่ผมเห็นแล้วว่าอาญาโดนมาลอดไล่ผมจะวิ่งเข้าไปรับอาญาผมรอให้อาญาขี่หัวผมก่อนที่ผมจะพุ่งเข้าไปในป้อมผมเลือกที่จะตีป้อมให้แตกก่อนก่อนที่จะหันหน้าไปลำใส่มาลอดมาลอดพยายาม flicker หนีผมแต่ผมก็ลำให้เขาไม่ได้ดิ้นอีกเช่นเคยเมื่อมาลอดตายเนี่ยผมรีบออกมาจากป้อมศัตรูและกลับไปตั้งหลักใหม่ก่อนผมยังคงพยายามที่จะดันป้อมศัตรูต่อไปเรื่อยๆจนกระทั่งในจังหวะนี้เองที่ผมเนี่ยรู้สึกว่าใน map เนี่ยมันเงียบผิดปกติ ผมไม่มีทางเลือกผมเลยจิ้มอเลเตอร์เพื่อหาทางออกจากจุดนี้ให้ได้แต่แล้วอเลเตอร์ก็จับผมและศัตรูเนี่ยก็มากันถึงห้าคนเลยกลายเป็นผมบ้างที่ไม่ได้ดิ้นเลยโหถามจริงผมและเพื่อนๆในทีมเนี่ยได้มาเอา God Slayer ก่อนที่จะเดินไปดักในพุ่มไม้เพื่อที่จะหา fight กับศัตรูอเลเตอร์เนี่ยได้เดินมาเช็คที่พุ่มไม้ก่อนที่ตาย่าจะเปิดเผยตำแหน่งของตัวเองโดยการจ่าย skill ทั้งหมดใส่และสถานการณ์ก็ได้สร้างฮีโร่เมื่อตูเลนเนี่ยยอมสละชีวิตตัวเองเพื่อให้อเลเตอร์จับอเลเตอร์จับแล้วมันก็กลายเป็นเวลาของผมผมได้เข้าไปลำใส่อเลเตอร์จนตายมาลอดเนี่ยพยายามจะ flicker เพื่อปาดอีลินแต่ผมเนี่ยไม่ยอมผมช่วยชีวิตอีลินไว้และฆ่ามาลอดมาได้จากนั้นผมก็ไหลเข้าไปหาศัตรูที่ยังเหลืออยู่ไฮยาเตะเนี่ยตายไปเป็นคนที่สามและยีน่าก็เป็นคนที่สี่ทำให้เกมนี้เนี่ยผมได้ quad kill มาและดูเหมือนทีมตรงข้ามเนี่ยจะมีบัตเตอร์ไฟที่เกิดขึ้นมาผมเนี่ยอยากที่จะเข้าไปฆ่าบัตเตอร์ไฟมากแต่แวนเนี่ยใจร้อนกว่า flicker เข้าไปเพื่อฆ่าบัตเตอร์ไฟก่อนที่ผมจะคิดอะไรได้ซะอีกเมื่อทีมตรงข้ามตายกันจนหมดเนี่ยเกมนี้ก็เลยการันตีการชนะเป็นของผมไปเลยทันทีสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับใครที่ต้องการให้ผมปรับอะไรตรงไหนเนี่ยสามารถคอมเมนต์ที่ด้านล่างเพื่อคุยกันได้เลยนะแล้วก็ทุกคลิปของผมในช่วงนี้เนี่ยอาจจะมีเสียงโดดๆไปบ้างเสียงต่ำเสียงสูงเสียงเบาเสียงดังไม่เท่ากันนะครับสำหรับใครที่อยากให้คลิปเนี่ยมีเสียงที่ smooth นุ่มลื่นเนี่ยก็สามารถกด Super Thanks นะครับเพื่อสนับสนุนเงินในการไปซื้อไมโครโฟนของผมเพื่อมาทำคลิปนะครับส่วนคลิปต่อไปเนี่ยจะเป็นคลิปของ patch ใหม่นะครับก็จะลงพรุ่งนี้เลยฝากทุกคนเนี่ยกด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับเพื่อจะได้เห็นคลิปเนี่ยแจ้งเตือนขึ้นมาก่อนใครๆด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมต้องลาไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ